สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตดำด่างตามที่มีคอมเมนต์เข้ามาให้ช่วยอัปเดตให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้แม่เขา เพิ่งงอกใบใหม่ออกมานะครับ จัดจ้านมากเลยครับ ก้านสีชมพูเลยนะครับ เกือบเกือบจะด่างงาบนะ แต่ไม่ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูไข่กันนะครับ ไข่ที่เพาะไว้ ไข่ วันก่อนที่อัปเดตมีห้าฟองนะครับ วันนี้เหลือ สี่นะ เดี๋ยวอีกฟองหนึ่งตั้งอยู่อีกที่หนึ่ง โอเค ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนั้น มีห้าฟองแต่ว่า อีกฟองหนึ่งเนี่ยผม ขายไปแล้วนะครับ ก็เลยเหลือแค่ สี่ อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับ ใบแรกไม่ด่าง รอลุ้นใบที่สองอยู่นะครับ ไม่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ดำด่างนะ โอเค เริ่มมันที่ฟองแรกเลยครับ อันนี้ ใบแรกด่างนะครับ แต่ว่า ด่างไม่นิ่งนะ คือด่างน้อยอะฮะ เนี่ย ด่างที่ข้างล่างด้วยนิดนึง กับข้างๆฮะ ข้างๆนี้นะฮะ แล้วก็ใบที่สองมาแล้ว นี่ ไม่เห็นรอยด่างเลยนะ แต่แม่ด่างจัดจ้านดี แต่ลูกไม่ด่าง ด่างด่างไม่ชัดเหมือนแม่ครับ อืม อันนี้ใบที่หนึ่งนะครับ มาดูใบที่สองกัน ใบที่สอง อ๋อ อันนี้ ก็ด่างนะครับ แต่ไม่จัดจ้านนะ หรือว่ามันไม่โดนแดด ผมไม่รู้นะ เพราะว่าตอนที่มันกำลังงอกใบออกมาเนี่ย ผมเอาไว้ในบ้าน เพราะว่าผมกลับบ้าน กลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็มีด่างอยู่นะ แต่ว่ามันไม่จัดจ้านเหมือนของต้นแม่นะครับ เนี่ย ด่างอยู่นะ โอ้ ผมว่าผมต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วล่ะ มันไม่โฟกัสอะครับ เนี่ย แต่ก็ต้นสมบูรณ์อยู่นะครับ ผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมปลูกด้วยพีทมอสหรือเปล่า ปกติ ปกติดำด่างเขาจะเพาะกับ หินภูเขาไฟอะนะครับ อ่า แล้วก็ต้นที่สาม นี่ ต้นนี้ โดนน้ำเยอะไปหน่อย ต้นนี้ก็ด่างอยู่นะ เนี่ย ด่างค่อนข้างดีเลยแหละ นี่ออกใบที่สามนะครับ กำลังมาแล้วนะ ใบที่สาม ต้นนี้ผมกู้ชีพมานะครับ รอลุ้นใบที่สามอยู่นะ โอเค แต่มันด่างแหละ แต่อาจจะยังไม่จัดจ้านเท่าต้นแม่นะครับ ส่วนอันนี้ฟองที่สี่ เป็นฟองที่ผมบอกว่ามันเป็นไข่ซ้อนไข่ คือ ทุกวันนี้มันยังเลี้ยงไข่ใบที่สองอยู่เลยนะฮะนี่มาดูกัน นี่ไง น่ะ มันไม่ออกรากนะ แต่มันออกใบไข่ใบที่สองแทนอ่ะ น่ะ วันก่อนนั้นไข่ฟองเล็ก เดี๋ยววันนี้ฟองใหญ่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวสะกิดให้ดูนิดนึง เอาหาย สักครู่นะครับ อืม อ่า มาแล้ว เนี่ย แต่ต้นแม่ไข่ฟองแม่ยังดีอยู่นะฮะ มีปลายสีชมพูนิดนึง เหมือนส่งสัญญาณว่าจะงอก แต่เหมือนพลังงานส่วนหนึ่งมันเอาไปเลี้ยงไข่ใบที่สองอ่ะ ตอนที่ผมแรกเพิ่งปลูกเนี่ยมันเป็นแค่ตุ่มเล็กๆอ่ะ ผมเข้าใจว่าเป็นตุ่มยอดนะฮะ ก็เลยปลูกไปเรื่อย สุดท้ายสร้างมาเป็นไข่อีกใบหนึ่งไม่ใช่ยอด ผมเข้าใจว่าจะได้สองต้น อ๋อ แล้วก็ปลูกพร้อมกันนะ ต้นอื่นได้สองใบแล้วเนี่ย อีกต้นหนึ่งก็กับใบที่สองกำลังมาเนี่ย อีกต้นหนึ่งใบที่สาม แต่อันเนี้ยที่เป็นไข่ซ้อนไข่อะ ยังไม่เริ่มงอกเลยอะครับ แต่คือสบายใจได้ก็คือของเราอะ เราปลูกเองไง มันเป็นของแท้แน่นอนนะ คือต่อให้มันด่างไม่จัดนะ แต่มันด่างแน่นอนอะ เพราะแม่มันคือด่างทุกใบอะ ไม่เคยหลุดเขียวอะครับ เนี่ย ต้นนั้นใบนั้นเหมือนจะเขียวนะ แต่มันไม่ได้เขียวนะ เนี่ยมันด่างนะ ใบนี้ก็ด่างนะ เนี่ย เกือบจะฮาฟเลยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นด่างผืนใหญ่อะนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีใบที่สองใบที่สามจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะลองตากแดดไว้เผื่อว่าด่างมันจะชัดขึ้น อันนี้ไม่โดนแดดเลยนะเนี่ย ใบมันขาวๆแปลกๆเนี่ย แต่มันด่างนะ ด่างแน่นอนไม่ใช่ด่างเทียมนะครับ แบบนี้ แบบนี้ไม่ใช่ด่างเทียมนะครับ ถ้าถ้าเส้นสีเหลืองข้างล่างเนี่ย อันเนี้ยด่างเทียมนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ด่างเทียมนะ ที่มันจุดขาวๆเนี่ย พวกนี้เป็นด่างจริงๆนะ แต่ว่าต้นเนี้ย เหมือนต้นมันไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ เดี๋ยวผมต้องหาพวกยาเร่งรากมาหน่อย เพื่อจะให้ใบมันใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยดูดิ ต้นอื่นใบใหญ่มากนะ แต่ต้นเนี้ยใบเล็กมากเลย แล้วก็อันนี้น่าเป็นห่วงสุด <laughs> ไข่ซ้อนไข่ คือข้อดีข้อข้อดีของไข่ซ้อนไข่เนี่ย ถ้าถ้าต้นมันงอกขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะมีไข่ทันทีเลยนะครับ แต่ <laughs> ข้อเสียคือมันงอกช้ากว่าปกติเนี่ย เนี่ยต้นอื่นโตหมดแล้ว ต้นนี้ยังไม่โตเลย ก็เอาไว้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ